สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกถึงวิธีการแชร์หน้าจอ Meet ผ่านไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ค นะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องเปิดหน้าจอ Meet ของเราก่อนค่ะ จากนั้นไปที่ เฟซบุ๊ค ค่ะ แล้วเลือกกลุ่มที่เราจะแชร์ไลฟ์สดนะคะ อย่างเช่นเลือกกลุ่มนี้นะคะ จากนั้นให้เราไปที่เขียนอะไรสักหน่อยค่ะ แล้วกดที่จุดสามจุดตรงนี้ค่ะ เลือกที่วิดีโอถ่ายทอดสด แล้วมาเลือกเริ่มถ่ายทอดสดนี้นะคะ กดคลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นให้เราเลือกตรงเว็บแคมตรงนี้นะคะ และตั้งชื่อไลฟ์สดของเราค่ะ เมื่อตั้งชื่อเสร็จนะคะ ให้เรามากดที่เริ่มการแชร์หน้าจอค่ะ และเลือก Meet กดแชร์เลยค่ะ จากนั้นมันจะเด้งมาที่หน้าจอ Google Meet ของเรานะคะ ให้เรากลับไปที่ เฟซบุ๊ค เมื่อกี้ค่ะ ขึ้นหน้านี้แล้วนะคะ ให้กดตรงเริ่มถ่ายทอดสดค่ะ เมื่อกดเริ่มถ่ายทอดสดแล้วก็จะมาเด้งขึ้นหน้านี้นะคะ แปลว่าเรากำลังถ่ายทอดสดอยู่ค่ะ และเมื่อเราถ่ายทอดสดเสร็จแล้วเราสามารถกดจบวิดีโอถ่ายทอดสดได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราสามารถเก็บคลิปวิดีโอที่เราถ่ายทอดสดไปแล้วได้นะคะ สามารถกดดูโพสต์ได้ค่ะ นี่มันก็จะมาขึ้นที่หน้าฟีดกลุ่มของเรานะคะ